เปิดภาพล่าสุด จ๊ะนงผณี หลังเลิก แจ๊คธนพล อวดลุคแซ่บจนน่าเสียดาย เรียกได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายของวงการบันเทิง เมื่อนักร้องตัวแม่เพลงลูกทุ่งรุ่นใหม่อย่าง จ๊ะ นงผณี ได้ประกาศปิดฉากรักต่างวัยแฟนหนุ่ม แจ๊คธนพล หลังคบหาดูใจกันมากว่า 7 ปี โดยจ๊ะนงผณี ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า จ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะ จ๊ะกับพี่แจ๊คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันคอย support กัน ธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่ จ๊ะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและแฟนคลับ สบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดีเหตุผลในการเลิกกันครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอด 7 ปีที่คบกัน ไม่มีเรื่องมือที่สาม สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ๊คขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด จ๊ะนงผณี หลังเลิก แจ๊คธนพล อวดลุคแซ่บจนน่าเสียดาย โดยงานนี้เฟซบุ๊กของพี่สาวอย่าง เป๊กวรยา ก็ได้โพสต์ภาพน้องสาวสวมชุดหนังผสมซีทรูบางๆ ทำให้เห็นหุ่นเสียชัดเป๊ะทุกมุมมอง บอกเลยงานนี้ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวว่าสวยแซ่บมาก